สำบายดีอยู่ดีมีแห้งกับหมอแตงบ้านราชนะครับ โอ้ยลืมเอาหูมาตัวนี้ไหม ครับวันนี้ก็ใกล้เทศกาล มันเป็นเทศกาลใกล้ ฤดู ที่จะมาเก็บยากันแล้ว วันนี้เราก็ มาเข้าป่าเพื่อจะขุดรากไม้ไปเตรียม เป็นยาเพื่อจะรักษาคนป่วย เวลามีคนป่วยมาเราก็ได้ใช้ในแต่ละปีเนี่ย เดือน3วันอังคารจะเริ่มเก็บยา เดือน3วันอังคารของไทยนะครับจะเริ่มเก็บยาไปจนถึงถ้าฟ้าร้องปุ๊บนี่ เราจะหมด รากยา ฤทธิ์พิษของยาที่อยู่ในรากนี่มันก็จะเคลื่อนมาสู่ลำต้น ขึ้นไปสู่ใบ ยิ่งฝนตกปุ๊บ เคลื่อนไปอยู่ที่ใบดอกลูกฝัก วิธีการเก็บยาก็ต้องเก็บตามฤดูกาล ฤดูกาลหน้าฝนปุ๊บเก็บใบดอกลูกฝัก ฤดูอื่นๆก็ไล่ไปตามนี้แต่ถ้าฤดู ร้อน ฤดูใกล้จะเข้าหน้าร้อนเนี่ยคือเดือนกุมภา มีนาเมษาเนี่ย จะต้องมาเก็บที่รากวันนี้เราก็เลยเข้าป่าเพื่อจะมาเก็บสมุนไพรส่วนรากเนาะ แล้วก็ตัวยาอื่นเราก็จะเก็บไปด้วยถ้าเจอ ตัวไหนได้ใช้เราก็เจอเราก็เก็บ ทีนี้สมุนไพรแต่ละตัวก็เอาไปใช้งานไม่เหมือนกัน หมอบางพื้นที่ใช้รากหมอบางพื้นที่ใช้ต้นใช้แก่นใช้อะไรก็ว่ากันไปตามพื้นที่ วันนี้มาเจอรากหนึ่งโอ้โหสวยงามมากตอนแรกเดินเข้ามานี่ ยังไม่เจอต้นมันนะ พอมาเจอต้นแล้วก็ไปดูซิว่ามันคือต้นอะไรมาตามมา นี่ตูมตาแดง
ผมก็ได้
เหมือนไหมเหมือนกำลังเสียโค้งไหม
เหมือน
เหมือนกันอีกแล้วนี่ ตูมกาแดงนี่คือ ไผ่ต้น หวานไฟต้นไผ่ต้น แสลงใจแสลงโทนเรียกไปตามพื้นที่ได้หมด ทีนี้ไอ้ที่ส่วนที่เราจะเอานุ่นเขาขุด แล้วก็จะละทิ้งรากลอยไว้นี่ เราก็เหมือนกับได้ลาบเหมือนกันนะ เราก็ขุดเอาเขาขุดให้แล้วเราก็ไม่ต้องขุดต่อเราก็ตัดไปตรงนี้เลย รากนี่มีรสขมมาก แก้อะไรแก้มาพึ่งมาพาดตัวนี้ ถ้าตัดตรงนี้ปุ๊บนี่ตัวนี้ก็ไม่ตาย ใช้งานต่อไป นี่ ขมมาก เห็นไหมว่ารากลักษณะจะมีสีออกแดงๆเหลืองๆแดงๆเหลืองๆนี่ก็ขมแล้วก็จะกระตุ้นไขกระดูกสันหลังได้ดี แก้ไข้ลดไข้กระตุ้นไขกระดูกสันหลังให้ทำงานเป็นปกติ ถ้าไขกระดูกสันหลังทำงานดีพวกเลือดพวกอะไรก็ดีไปด้วย ทีนี้แก้มาพืชกรรมพาต
นู่นข้างหลังข้างหลังแกน
ถ้า ถ้าสมมุติว่าคนที่เป็น อัมพฤกษ์อัมพาตกินแล้วหายแต่ถ้าคน ที่เอาไปต้มกินธรรมดาปกติไม่ได้เป็นอะไรนี่จะเก่งชักแข็งเก่ง ให้ระวังด้วย กินแล้วชักกระตุก อาจตายได้อย่างนี้ นะครับ นี่แหละถ้าได้ตัวนี้ก็ตัดเอาแล้วก็ไว้ทำเป็นยาผล มีหลายรากที่เราจะเอา ไม่มียานางอยู่
ได้นาง มีบ่
รากยานาง
นี่กระสอบอย่าลืมเด้อนี่
ไป เดี๋ยว
ปุ่นเดี๋ยว
โอ้หลายตัวนี้ไหม
หลายเอาเลย
นี่ เขาเอาอะไรกันหนุนไปดู เอาไข่ขี้เกียจมาสั่น
ไผ่ขี้เกียจ
นั่นนั่นนั่นดูกับแม่ ไข่ขี้เกียจ ไข่ขี้เกียจนี่ถ้าได้ตาขาวมันจะมีตาขาวตาดำตาแดง อันนี้ตาดำตาแดงตาขาวตาดำ ตาขาวตาดำกับตาดำตาแดงเนี่ยกินคู่กัน พวกที่โดนยาสั่ง เอาให้กิน2 เม็ดหาย กิน
เขาบอกว่ากินแล้วตายใช่ไหมอันนั้น
กินมากตายตัวมันเบื่อ พอฤทธิ์เบื่อเมานี่เข้าในทางธาตุน้ำ ธาตุน้ำก็จะไปทำยังไงกับร่างกายก็ไปบำรุงผิวพรรณ ไปบำรุงผิวพรรณถ้าเอาพวกเบื่อเมามาบดแล้วก็ทำเป็น เครื่องครีมทาผิวเนี่ยผิวพรรณจะผ่องใส ผิวพรรณจะดี
มีหน้าที่จ้ะ ช่วยงานไปด้วยจ้ะ
พอผิวพรรณดี เพราะธาตุน้ำมันดี ก็ดูที่โลกก็แล้วกันดูที่เปลือกโลกดูที่พื้นดิน ถ้าดินชุ่มชื่นก็โอ้ยดูแล้วสดชื่น ถ้า ดินแห้งๆมันก็เหมือนกับมันขาดน้ำ ผิวคนก็เหมือนกันถ้าขาดน้ำปุ๊บผิวมันจะแห้ง ทำยาหมดดิ อยู่ในป่านี่ทำทุกต้น อันนี้ต้นซาเหล่า ใบเล็กๆนี่ สะเหลาสาเหล่า สาเหล่าต้น สาเหล่าต้นนี้ก็แก้โรคกระเพาะ ใช้ส่วนต้นส่วนรากก็ได้ เอาไปต้มให้กินพวกโรคกระเพาะนะ เคยเห็นไหมสาเหล่าสาเหล่า แก้โรคกระเพาะได้
มันเป็นยังไง
แต่เรา
สาเหล่า สะเหลา
กินเม็ดมัน
กินต้นมันเอาต้นมันไปต้มแก้โรคกระเพาะเอาสักหนึ่งกำมือเราใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ถ้าโบราณก็ เอาตอก มัด สามเปาะ มันโปะแล้วก็
เม็ดมันกินได้ไหม
กินได้ไหมเม็ดนี่
กินได้
ชิม
ชิมดู
ใช้หมักเล็บแมว
มาชิม
เหมือนเมล็ดหมักเล็บแมวนะ
เนาะ
อืมหวาน
แซ่บ
อืมแซ่บเนาะ
อืมอร่อยอ่ะ
อืม มีแค่สอง
คล้ายหมักเล็บแมว
เออเหมือนน้ำผึ้งเลยอ่ะรสชาติ
ชาติดี
ถ้าเอาไปหมักไง
อืม
เอาไปหมัก นี่
อร่อยหอมหวาน
ไปไกลๆขยะ
กินทรงกินเถอะ
ที่เรา
เขียดลิน
โอ้เจ็บลิ้น
เขียดลินนี่ก็ถอนพิษเหมือนกันบำรุงตับ กินแก้โรคตับ ถ้าเอาไปเข้ายามาพึกษ์อัมพาตมันก็จะมีพวกนี้แหละผสมอยู่ เพราะมันถอนพิษ
เอาส่วนไหนจ้าอาจารย์
ใช้ทั้งต้นเลย แต่ได้รากก็เหมือนกับเราดูตอนฤดูถ้าฤดูนี้ เขาก็จะมักจะขุดเอารากไป แต่ขุดเอารากไม่ไหวหรอกทุกวันนี้คนป่วยเยอะเกิน
ผสมเกลือ
พอขุดเอารากก็ หมดเลย
เอาทั้งต้น
ดับแนว
ดับแนว
ถ้าเอา
นี่สังวานพระอินทร์
ลิน ลินอะไรนะเจ็ดลินเจ็ดลิน
โอ้ยสองวัน
สังวานพระอินทร์นี่ก็ บำรุงกำลัง บำรุงไต ขับปัสสาวะขับนิ่ว สังวานพระอินทร์
สังวานพระอินทร์
อันนี้
โอ้เกล็ดลินลายตัวนี้ไม่ใช่
มันยังอ่อนอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไหม
หรือว่าใช้ได้เลย
ไม่ใช่ไหมทอง
ได้เลย
ขึ้นอยู่ต้นมะเขือขึ้นนะ
ไห มตั้งหักไหมท้องตั้งหัก
โอ้
ไหมมันสินิ่มๆ
อันนี้ไหมเขียว
ป่าป่ะครับ
อ๋อมันยังเขียว
อยู่ในป่านะพี่
อันนี้ไหมเขียวอันนั้นไหมเหลือง
ไหมเรื่องเหลือง
อ๋อ
ที่เขาเอา
กินกับตำ
กิน
ไปทำอะไร
บักหุ่ง
กับมันกินกับตำบักหุ่ง
ตะป่นใช่ไหม
กินกับปนกับเจียวได้
กินกับคนนะ นี่เป็นไหมเขียว
อันนี้สะแมดิน อัศคุณเทศ สะแม
นี่ประจักษ์
กกสะแม
อืม
ดอกเป็นจุ่ม
นี่
ขับลมดี ก้นเอาห้าไปต้มกิน อันนี้สมัด
สมัดกับสะแม่อยู่นำกัน
สมัดกับสะแมนี่ต่างกันน้อยเดียว
ทางที่ใด
ต่างที่ใบ
ใบขนาดของใบ
ขนาด
สมัดยา
อันนี้เนี่ยขูดเอาผิว แล้วก็ เอา ใบตองบัวหลวงนะ ม้วนแล้วก็สูบ บ่ซั่นก็เอาใบตองกล้วยตีบ แก้ริดสีดวงจมูก
โอ้ สมัด โอ้ยสมัดกับสมัยใกล้กัน
โหดึงอันนี้ให้แน่นๆให้แน่น ดึงเข้าให้มันแน่นๆเออทั้งสองอัน
นี่บ่
บ่แม่นมัดตั้งแต่ที่ละ
เดี๋ยวก็รูดเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มันเสียบเองสิ สมบัติสแม อันนี้บีคนราชดัดนี่ก็ เข้ายาแก้ไข้เหมือนกันนะนี่ นี่ราชดัด
อยู่ในตรีทุรวาสา
เออราชดัดใบหยักเหมือนฟันเลื่อยนะ ต้นขาวๆไปขูดเอารากไปฝน แก้ไข้ที่กัน โอ้เยอะแยะเลยขยะตรงนี้
ขยะเต็มไปหมดเลย
กระดูกหมู คางหมูดิ
คางหมูบ่
นี่ก็กินได้นะอ้อ
นี่เล็บเหี่ยว
โอ้มีฟันนำ
ถ้าคนที่ปวดมดลูกนะ ปวดมดลูกจะขุดเอารากของเล็บเหี่ยวนี่ กับต้นคัดมอนสองตัวนี้ไปต้มให้กิน จะงัดนักแลดิ ดีขึ้นมาทันตาจิต
คันม่อน
เกี่ยวกับรากขัดมอน
โอ้คันม่อนเล็บเดียว
เล็บเดียวมันก็แมว
รากไปต้ม
เล็บเดียว
ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนักเรียนกินดีครับ
กินดีคักเลย
เล็บเหี่ยว
นี่เอา พูดเอา
เอามาขุดเอานี่ มาแผนกขุดมาแผนกขุด
ขุดไหม ขุดเอาห้ากันนี่
อาจารย์
กับห้ากันนี่
ตัวแรง
ตรงนั้น
ไปดิ ตรงแรง
พวกเป็นเนื้องอกกันนะ เนื้องอกนี่ได้ผลดีชะงัดดี
เกาหลี
เกาหลีเกาแรง
เกาแรง
อยู่ใกล้กันเนาะ
อันไหนเตาลี่เตาแรง
เต้าเล่ง
อันนู้นเตาแรงอันนี้เตาลี่
เกาหลีเกาหลี
เหรอ
ครับ
คือกันนี่ เตาลี่
เป็นคือกันแยกเก็บบ่
ที่ ใบคือกัน
ห้ากันนั่นก็ได้ใส่เด้ ห้าตะกวงตะไคร้
ตะกวง ตะไก่คือ ตะไก่ไม้แดง
ตะไคร้ตะกวง
ตะกวง
นี่เหรอข้างหน้าก็นี่ นะ
กับเฮือนกวงมันเดียวกันบ่จ๊ะ
บ่
ตะกวงต่างหากบ่ เฮือนกวงอยู่น้ำทง ต่างหากเนาะ
ครับ นี่แหละถ้าใครสนใจในเรื่องของ ยาสมุนไพร เป็นยาทุกตัวแต่ทีนี้ถ้าใครสนใจอยากจะมาเรียนรู้อยากจะเดินป่าอยากจะ มาศึกษาก็มาเรียนรู้กับหมอแตงได้ วันนี้เราก็ปิดคลิปแค่นี้ก่อน เดี๋ยววันต่อไป เรามีคลิปอะไรดีๆเราก็จะมาบอกนะครับ เรียนรู้เพิ่มเติมว่าจาก ตอนที่เราเรียนรู้ตั้งแต่ต้น และต้นนี้สรรพคุณอย่างนี้แต่พอมาเข้าตำรับเขาเข้ากันยังไง ต่อไปก็เริ่มเรียนกับหมอแตงนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อน